ของสภาพลเมืองกับสมัชชาพลเมืองมันต่างกันยังไงในการที่ท่านเขียนกฎหมายท่านเป็นสนชวันนั้นจำได้ไหมที่ผมถามท่าน ท่านก็บอกอะไรก็ได้ขอให้มันออกมาก่อน แน่อะไรก็ได้ออกมาก่อนแต่วันนี้มันไม่น่าจะใช่แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยมีแรงผลักดันเนี่ยนะฮะมีแรงผลักดัน ทางสพมก็จะผลักดันเรื่อง สภาพลเมือง นะครับสมัชชาคือเวทีรวมเวทีกลางขับเคลื่อนระดับใหญ่ๆที่เราเคยทำนี่คือสมัชชาใช่ไหมสมัชชาสุขภาพสมัชชาอะไรก็ว่าไปใช่ไหมนะแต่ว่าสภาพลเมืองเนี่ยบทบาทหน้าที่ของมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง นะมันมาจากไหนนะที่มาของมันมันมาจากไหนอะไรให้ชัดเจนอันนี้เป็นข้อหนึ่งสุดท้ายก็คือว่าพวกเราต้องเฝ้าระวัง ช่วยกันเฝ้าระวังเนี่ยกฎหมายอย่างเงี้ยใครมีอะไรช่วยมาแชร์กันหน่อยได้ไหม นะครับนะอย่าง กับเขียวอย่างกับอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วก็มีสนชมีสปชอะไรอยู่ในมือที่รู้จักกันเนี่ยให้มันออกมาอย่างนี้ได้ไหม อันไหนที่เขาร่างเสร็จแล้วอะไรเนี่ยนะเอามาให้พวกเราดูหน่อยมันจะได้ตามถูกจะได้แก้ทันไงถ้ามันเกิดไปประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันยาก แก้ไม่ได้ถ้าเราจะรีบแก้มันแก้ได้3-4 เรื่องเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้
ว่าเวทีที่เป็นเวทีสมัชชาหรือเวทีสภาอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเนี่ย มันควรจะเป็นระดับจังหวัด แต่พื้นที่ตำบลเป็นพื้นที่ปฏิบัติการสร้างการเปลี่ยนแปลง ถูกไหมฮะแต่จังหวัดจะเป็นเวทีเอาเรื่องราวของตำบลมาคุยกัน เห็นด้วยกับพี่เจตว่าสภาพลเมืองใช้ประเด็นร้อนใช้ประเด็น ร่วมใช้ประเด็นร่วมในการคุยแล้วใครที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนั้นก็เอามาคุยกันในเรื่องราวของ ประเด็นนั้นๆในเวทีสภาพลเมืองระดับแต่สภาพลเมืองหรือสมัชชาพลเมืองไม่เป็นองค์กรเป็นพื้นที่อย่างที่พี่เขียวบอกที่อาจารย์เขียวบอก เป็นพื้นที่ปฏิบัติการไม่ใช่องค์กรที่เป็นการ เป็นรูปแบบขององค์กรไม่ใช่เป็นลักษณะเชิงพื้นที่ เป็นเวทีเชิงพื้นที่นะครับส่วนระดับภาคที่เราจะต้องคุยกันเนี่ยหนึ่งภาคนั้นน่าจะเป็นวงเชิงวิชาการ เชิงวิชาการที่ ไปตอบสนองกับพื้นที่ได้หมายความเช่นพื้นที่บอกว่าต้องการจะดูเรื่องของฐานเศรษฐกิจ ทำเรื่องของเศรษฐกิจทำเรื่องแผนพัฒนาสังคมการเมืองเศรษฐกิจและการจัดการทรัพยากรระดับพื้นที่เนี่ย ทีมภาค support เรื่องเชิงวิชาการได้เช่นเรื่องขั้นตอนกระบวนการว่าควรทำแบบไหน ซึ่งภาคอาจจะเป็นวงเหมือนวงฟอรัมวงวิชาการฟอรัมนะครับวงวิชาการไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้ ถ้ามันเป็นประเด็นเรื่องของการจะทำแผนพัฒนาสังคมแล้วเนี่ยมันจะควรจะมีขั้นตอนวิธีการยังไง ภาคอาจจะออกแบบให้อย่างนี้นะครับถามว่าภาคทำไมถึงรู้ถึงออกแบบให้ภาคมีทั้งฝ่ายวิชาการมีทั้งฝ่ายชาวบ้านที่ปฏิบัติการที่มานั่งคุยอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาเรื่องราวที่คุยกันอยู่เนี่ย พวกเราที่เราเป็นภาคประชาชนเนี่ยมีทั้งพื้นที่ตำบลตัวเองด้วยในการทำมีทั้งพื้นที่จังหวัดที่เราคุยอยู่ด้วยแล้วก็เอามาพูดคุยให้กับทีมวิชาการที่ภาคมานั่งออกแบบว่าให้มันควรเป็นแบบนี้ไหมแล้วก็ตกผลึกร่วมพอภาคออกแบบแล้วเนี่ยนะครับ บรรจุเรื่องของวิชาการบรรจุเรื่องหลักสูตรต่างๆเนี่ยในเวทีสภาพลเมืองเพื่อให้เขา เป็นเวทีรับฟังเห็นอีกทีนึงก็ได้ไว้เรื่องราวที่ภาคออกแบบมาเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหน นะครับและเสร็จแล้วถ้าเห็นด้วยปั๊บเนี่ยก็ลงไปปฏิบัติการในระดับตำบล แล้วเอาข้อมูลตำบลขึ้นมาเขาเรียกว่าวงภาคเนี่ยทำการเคลื่อนขึ้นทั้งขาขึ้นและขาลงนะฮะขาลงและขาขึ้น หรืออาจจะทำยังไงก็คือในวงภาคนะทำเรื่องของการจัดระบบการสื่อสาร จัดระบบการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจให้พี่น้องเนี่ย ได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆให้ชัดขึ้นแล้ว เข้าใจแบบไปในทิศทางเดียวกันนะไม่ใช่ต่างคนต่างเข้าใจกันเองนะครับถ้าต่างคนต่างเข้าใจกันเองหรือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ยการสื่อสารของพี่น้องเราที่ลงสู่จังหวัดก็ดีลงสู่พื้นที่ก็ดีก็จะสเปะสปะก็จะไม่ตกผลึกร่วมไม่อะไรที่มันเป็นตกผลึกร่วมกันละ
เรากำลังสร้างอำนาจใหม่ของภาคประชาชนโดยเอายุทธศาสตร์ของตำบลหรือจังหวัดเป็นตัวตั้ง ว่าตำบลหรือจังหวัดถ้าสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดถึง4ยุทธศาสตร์ของเราเราพูดถึงยุทธศาสตร์ทรัพยากรเราพูดถึงยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหารตาข่ายพลังอำนาจของประชาชนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวกลางที่กั้นไม่ให้อำนาจจากข้างบนเนี่ยลงไปข้างล่างแล้วก่อให้เกิดปัญหาขณะเดียวกันเนี่ยทำให้ข้างล่างแข็งแรงพอที่จะสร้าง ข้างล่างให้มีแผนอย่างที่พี่นัทพูดไปยึดโยงกับยุทธศาสตร์ของตำบลและจังหวัด เพื่อหรือและภาคเพื่อที่จะทำให้เรื่องที่เราอยากจะทำเนี่ยให้ไปถึง ดังนั้นเองเนี่ยมันจะมีมิติเป็นขบวนการมากกว่ามิติในเชิงองค์กรที่จะทำหน้าที่เชิงบริหารและจัดการ เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะมิติผมดังนั้นเองเนี่ยน้ำหนักผมเนี่ยจะให้น้ำหนักกับเรื่องของการสร้างอำนาจของประชาชนให้มีจริง เนี่ยก็เลยอยากทวนให้มันไม่แน่ใจว่าอาจจะใกล้เคียงกับที่นัททั้งหมดหรืออาจจะมีส่วนที่แตกต่างกันบ้างกับทุกๆคนนะครับอาจจะช่วยกันมองให้ชัดต่อเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปออกแบบแล้วเราจะทำให้รูปองค์กรจะเป๋
เน้นไปที่ตรงนี้เลยไหมและสภาพลเมืองเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดตามอะไรเหตุตามผลของมัน โดยการมารวม เท่ากับว่าเราทั้ง12จังหวัดเนี่ยกลับไปกำหนดอนาคตของจังหวัดของเราร่วมกัน ทำกันตอนนี้จะไม่เสร็จเร็วนะครับก็จะเกิดการอะไรเอาข้อมูลมาเรามีจุดดีอะไรจุดอ่อนอะไรปัญหาอะไรอย่างนี้นะฮะสายน้ำมันเป็นยังไงพื้นที่ทั้งหมดมันเป็นยังไงประชากรเป็นยังไงเนี่ยเอามาตรงนี้โดยสภาพลเมืองเนี่ยไม่ได้มาทำแค่เรื่องสภาพลเมืองพาพลเมืองประชุมอยู่นั่นแหละแต่เป็นทำงานเลย แล้วเสนอโครงการต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยากจะทำงานกับเราอ่ะจะเป็นสจะเป็นพจะเป็นแล้วแต่ ทำตรงนี้ไปเลยไหมเข้าไหมคือถ้ามันแบบโคนเนี่ยพูดคุยนะคือแทนที่เราจะพอพูดอยู่แค่นี้ใช่ไหม คือกระโดดข้ามเลยให้พี่น้องเนี่ยได้พูดถึงยุทธศาสตร์ข้าวยุทธศาสตร์ชายฝั่ง ยุทธศาสตร์อะไรไม่เนี่ยนะยุทธศาสตร์ของเมืองยุทธศาสตร์ของ แผนผังเมืองอะไรเงี้ยคือจับเรื่องทั้งเรื่องแล้วก็หาคนมารวมกันให้การที่คนมารวมกันก็เกิดเป็นสภาพลเมืองโดยปริยาย ในรูปนี้ใช่ไหมครับ
เมื่อฟ้าสีทองตก ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเราอยากให้ตรงนั้น ถึงแม้ว่ามันจะไกลสุดฝันแต่เราก็จะฝันจนกว่าเราจะตาย